เพลง นี้นะคะเป็นเพลงที่ชอบมากชื่อเพลงปล้ำของเบิ้มบั้มหรืออะไรสักอย่างบั้ม เบิ้ลเพลงปล้ำของเบิ้ลยุทธพลนะคะชอบที่ว่าดนตรีเขาทำให้เราตื่นเวลาเราทำงานก็ชอบเปิดเพลงเขานะคะก็เลยมาหาเพลงแกะดูมีคอร์ดอูคูเลเล่ด้วยค่ะมีคอร์ด F B minor B C นะคะ มีไม่กี่คอร์ดค่ะแล้วก็ G minor นะคะตีง่ายค่ะแต่ว่าเพลงเขาจะร้องเร็ว ตัวเองก็เอามาทำเป็น แบบที่ตัวเองร้องได้แล้วกันนะคะมันเร็วมากเลย จะตีแบบ1ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงช่วงนี้จะใช้ pattern นี้เยอะนะคะเพราะว่ามัน เข้ากับเพลงหลายเพลงเรามาหัดกันดูนะคะว่าเป็นยังไงค่ะหัดไปพร้อมกันนะคะเพิ่งแกะคอร์ดเจอนะคะ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลง 1 2 3คนนี้คือนางฟ้าคนโน้นคือนางฟ้าไอเรามันแค่คนธรรมดาคนจะสู้เทวาไม่ไหวเธอคงดูออกเราไม่ใช่คนสันที่รูปนอกปิดบังข้างในแต่เราดำจริงดำนอกดำใน ดำจริงดำจังสายตาเธอมองเธอคือดอกฟ้าได้แค่ลอไม้ยืนเท่านั้น หายใจนิดนึง โน้มกิ่งลงมาให้ลาแค่ฝันคงจะไม่ไหวก็อยากจะรักก็อยากจะรักแต่ก็ไม่รู้จะทำเช่นไรใจไม่กล้าพอเรามันหล่อน้อยไปไม่รู้จะทำยังไงจะ ว่าคืนนี้ความเป็นคนดีของฉันมันหายไปเธอคง ตกอยู่ในสถานะ อันตราย นับ1 2 3ถ้าไม่ยอมฉันคงต้องปล้ำร้องให้ต้องเป็นเสียงว่าสักคำมาเป็นแฟนกันซะดีดีฉันไม่หล่อแต่เธอน่ะสวยฉันไม่รวยเธอเป็นเศรษฐีไม่มีอะไรที่เราไม่คู่กัน ฉันมันหน้าตาไม่เอาไหนใครที่ใครอกหักทุกครั้งก็เพียงสักครั้งให้เธอนั้นเพลินใจ ถึงแม้เธอจะเป็นนางฟ้าฉันมันแค่คนธรรมดาขอให้ฉันพาไปเธอขึ้นสวรรค์ แล้วก็วนซ้ำไปที่อันเดิมนะคะ คนนี้คือนางฟ้าคนโน้นคือนางฟ้าไอเรามันแค่คนธรรมดาคนจะสู้เทวาไม่ไหวเธอคงดูออกเราไม่ใช่คนสันที่เอารูปนอกปิดบังข้างในแต่ดำจริงดำนอกดำในดำจริงดำจังสายตาเธอมองเธอคือดอกฟ้าได้แค่ลมไม้เพียงเท่านั้นโน้มกิ่งลงมาให้มาแค่ฝันคงจะไม่ไหวก็อยากจะรักก็อยากจะรักแต่ก็ไม่รู้จะทำเช่นไรใจไม่กล้าพอ หายใจไม่ออกนะ ใจไม่กล้าพอแล้วมันหล่อน้อยไปไม่รู้จะำยังไงถ้าหากว่าคืนนี้ความเป็นคนดีของฉันมันหายไปเธอคงตกอยู่ในสถานะอันตราย นับหนึ่งสองสามเธอไม่ยอมฉันคงต้องปล้ำอย่าให้ต้องขึ้นเสียงขอสักคำมาเป็นแฟนกันซะดีดีฉันไม่หล่อแต่เธอน่ะสวยฉันไม่รวยเธอเป็นเศรษฐีไม่มีอะไรที่เราไม่คู่กัน ฉันมันหน้าตาไม่เอาไหนไปจีบใครอกหักทุกครั้งก็เพียงสักครั้งให้เธอนั้นเปิดใจ ถึงแม้เธอจะเป็นนางฟ้าฉันมันแค่คนธรรมดาขอให้ฉันพาเธอขึ้นสวรรค์ นับหนึ่งสองสามถ้าไม่ยอมฉันคงต้องปล้ำอย่าให้ต้องขึ้นเสียงขอสักคำมาเป็นแฟนกันซะดีดีฉันไม่หล่อแต่เธอนั้นสวยฉันไม่รวยเธอกันเสียทีไม่มีอะไรที่เราไม่คู่กัน ฉันมันหน้าตาไม่เอาไหนไปจีบใครอกหักทุกครั้งก็เพียงสักครั้งให้เธอนั้นเปิดใจ ถึงแม้เธอจะเป็นนางฟ้าฉันมันแค่คนธรรมดาขอให้ฉันพาเธอขึ้นสวรรค์ ลองดูนะคะ สนุกดีตีง่ายด้วย แต่ร้องไม่ค่อยจะทันนะคะ สู้กันต่อไปค่ะ